โอ้ยหน้าตาเพิ่งตื่นมันจะบวมๆหน่อยนะครับผม โอเค วันนี้เป็นวันที่30 เดือน 6 นะครับโอ้โหเป็นวันที่น้องไปพอดีเลย ในวันที่ เสียใจ แบบนี้แต่ก็มีเรื่องดีเหมือนกัน นะครับผม
ไม่รู้วันนี้ต้องรู้สึกยังไงเลย
เป็น anniversary one year ของเรา มีความรู้สึกที่ดีนะ วันนี้เราจะไป road trip ด้วยกัน เราจะไปส่งรถให้ลูกค้าที่นครราชสีมานะครับ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเกิด คือปอนอ่ะปอนพวกกับปอนเรียนนักบินเนาะ แล้วปอนก็ไปฝึกบินอยู่นครราชสีมาประมาณสัก2 ปีประมาณนี้ แล้วคันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสขับไปที่นู่นด้วยนะครับ เอามันก็เหมือนกับมีความผูกพันกับโคราช เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คนโคราชมาซื้อไป คนโคราชสีมามาซื้อไปก็ถือว่าโอเคนะ ไมล์812ครับคันนี้ คร่าวๆของ Civic FC คันนี้นะครับผม ชุดแต่งรอบคันนะครับ carbon ของ AZC ฝากระโปรง AZC ช่วงล่างก็จะเป็น rsr sport i ตัวท็อปสุดเลย ล้อเป็นล้อ NK PERFORMANCE ลาย TC105N นะครับ เบรก BREMBO F50 ครับ ช่วงล่างก็จะมี Magic Collar นะครับ ยึดตัวถังกับแชสซีนะครับ แล้วก็ปรับ Camber hardrace นะครับ นี่มี Low Center ข้างในอีกที่ทำให้ปีกนก มัน balance เวลาเลี้ยวรถจะได้ดีนะครับผม แล้วก็มีตัวกันชน Spoon นะครับ แท้ ที่เห็น spoon คือแท้หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ มี ปลั๊กอินเตอร์ blow off อินเตอร์กรองอากาศ ก็มีอ้อ แบตเตอรี่นะครับ ของอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เบิกมาที่รับบิดประมาณนี้ทำโช้ค TANABE เนาะสวยสวย ผมเป็นคนไม่ชอบล้างห้องเครื่อง เพราะว่าพวกแว็กซ์พวกอะไรพวกเนี้ยมันจะมาติดนู่นติดนี่นะครับ ไอ้พวกนี้คราบน้ำคราบอะไรเดี๋ยวเช็ดหรือใช้น้ำยาล้างก็สะอาดแล้วนะครับ ไม่ถ่ายรถอะไร
หนุ่มไปอยู่กับคนที่ใช่นะ
อ๋อ เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงั้นน่ะ
มีหลั่งน้ำตาเล็กๆครับกับความดีใจและความเศร้ามันมาพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ใช่จ้า
น้ำตาโค โอ้
มา
โอเค เดี๋ยวเขาก็กำลังสไลด์รถเราขึ้นไปนะครับ เอา โห ความจะลำบากพอสมควรเหมือนกัน ดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่ น้องเดินทางไปโคราชนะครับ ทางปลอดภัยลูก ปลอดภัย
ทำไมตาแดงจังอ่ะ
ไม่ได้แดงแดดมันร้อน
อ๋อแต่มันร้อน ไม่เป็นไรนะ
สมบัติผักกันชม เดี๋ยวเราจะตามไปโคราชกันไปบ้านลูกค้านะครับ รอดู แล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นครราชสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังเรารถสไลด์มาอยู่ลูกค้าเราก็อยู่ข้างหน้าแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
รถออกก่อนแต่รถจะมาไม่ถึง
ถูกต้องรถออกประมาณมันก่อนเราชั่วโมงนึงแหละ
ใช่
รถสไลด์สปอนเซอร์ไหมไม่มีสปอนเซอร์แต่ว่าเราใช้บริการเขานะ
จะขึ้นให้ตรงนี้
ตรึง
โอเค
อันนี้ที่เรามาด้วยกันนะคะเรามาทั้งหมด
4 คน
4 คน
มีใครบ้าง
มีกันอีกคนหนึ่ง
พี่การฮัลโหล
จ้าแป๊บนึงค่ะโอเค
เอ๊ะทำไมเจ๊ปั๊มใส่แมสไม่เหมือนตาลกับปอน
เจ๊ปั๊มใส่แมสยี่ห้อ dycrol นะคะ เป็นแมส 3D ที่นำเข้าจากประเทศอเมริกา
ไหนมีให้ดูไหม
มีมันคืออันนี้เลยครับคุณตาล นี่ อันนี้เห็นไหม
อ๋อโอเค
นี่ อันนี้มันป้องกัน PM 2.5 เพิ่มขึ้นมาอีกแบบ layer หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ใส่ดีมากเลยค่ะ
โอเคนะครับ รถสไลด์เรากำลังตามมานะจ๊ะ ที่ลูกค้าเราก็ มาแล้ว
รอดูกันค่ะ เดี๋ยวดูนะ สายตาเขาอะต้องจับตาดูให้ดี แบบสายตาสั่นๆ เสียงแบบ แอบเสียดายนิดๆไม่อยากนะ
ทำไม
ดู
เออ
มันก็ไม่ค่อยมีแดดแล้วนะตอนเนี้ย มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรแต่ว่าเหมือนทำใจยากอะ
ก็ผูกพันนะเนาะผูกพัน นั่นแหละครับนะฮะ โอเค ถึงเวลามันก็ต้องไปนะครับ
ขอบใจกันไป
ขอบใจกันไป
รถจะไป ก็ต้องใจ อุ้ย
อย่าบิ้วอย่าบิ้วนะ
อุ้ย ไม่อีคนถือก็จะร้องไห้
อยากจะเมาส์นะคะ
ว่าวันนี้อ่ะคือวันครบรอบ1 ปี แต่ว่าดูแล้วเขาน่าจะแซดหน่อย
แซดรถ
แซดรถ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดี
เศร้านิดนึงเดี๋ยวก็ดีใจละ
นี่ใส่เสื้อ Spoon มาเลยเนี่ย
เฮ้ย บ๊ายบาย
โอ้โห
อยู่กับเจ้าของใหม่นะลูก
มือสั่นเลย
พี่ฝากดูแลไว้นะน้องนะ
I don't have friends. I got family.
บ๊ายบาย
วันหนึ่งมันก็ต้องจากไปเว้ยทุกอย่างมันมีกาลเวลาเว้ย
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแต่งBM
เอ้ย